คลิปนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาเล่นคูชิจานด่วนนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนแรกเราจะเปิดตรงนี้มาหนึ่งใบ แต่ละคนจะได้วัตถุดิบตักคนละหนึ่งนะคะ
คนละหนึ่งอย่างนี้เหรอ
เหมือนกันหมดเลย แล้วใครเอาอันนี้ทำเหมือนในภาพเนี่ยค่ะ ใครทำเสร็จก่อนมาวางตรงนี้ แล้วพูดว่าพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เขาก็จะได้ใบนี้ไปถ้าถูกต้อง แล้วคนที่ชนะ สมมติว่าเรายิ้มทำตามใบนี้ถูกใช่ไหมยิ้มวางไว้ตรงนี้
ค่ะ
และยิ้มก็เอาใบนี้ไปวางแต่ไม้ยังวางที่เดิมนะ เราต้องเปิดคนที่ชนะเปิดใบต่อไปมา แล้วก็ถึงจะหยิบไม้ของตัวเองมาทำทำแบบนี้ได้ ถ้าใครก็ได้เปิดใบนี้มา ใครลุกขึ้นแล้วก็ตะโกนว่าคูชิก่อนคนนั้นจะสามารถหยิบใบนี้จากของคนอื่นได้ ถ้าไม่มีใครสักคนมีใบแบบนี้ เราก็สามารถหยิบจากกองตรงนี้ได้
ตรงนี้คือแต้มนะคะ เลขข้างๆ
ถ้าจั่วมาแล้วได้ใบนี้นะคะ
ค่ะ
จะถือว่าจบเกม
ปิดร้าน แต่ละคนจะมีเซตแบบนี้เลยนะคะ จานกลางวางตรงนี้นะคะ แล้วก็มีไพ่ค่ะ
เตรียมตัว เริ่ม พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เอ้า เอ้ามันไม่
ใครวางก่อน
ยิ้ม
เอามันไม่ใช่อันนี้
มันคือมะเขือเทศแล้วพ่อบอมพ่อบอมเสียบเนื้อว่ะ
เอาเหรอ เอาก็นึกว่าสีนี้เป็นอันนี้เอาสีแดงนี่เหรอ
ใครวางก่อนคะ
ยิ้มวางก่อน
ยิ้มได้ยิ้มถูก
อ๋อหนูยิ้มวางก่อนอะถูกหรือเปล่า เช็คก่อนนะจ๊ะ
โอ้
ถูกต้อง
ย
หนึ่งสองสาม
ว้าว
เนื้อ เดี๋ยวก่อนไม่ใช่สิ
เดี๋ยวก่อนนะทุกคน
เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า อย่าต้องพา
อ่ะยกวางวางวางต้องวาง
ต้องคนวาง โอ๊ยผิด
เออ
ห้ามห้ามทำสิ
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
ใช่ไหมเนี่ย โอเค
ตื่นเต้นเลยยังชนะ
เข้ามาคนมา
สาม เริ่ม
โคชิมาต่อแล้วค่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
ถูกละ
เมื่อกี้หนูยังพูดว่าอะไรนะ
ครูชีพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
โคชิมาต่อแล้วค่ะ
กูเชื่อ
หนูแย้มชนะ
โหง่ายเลย
ต้องความไวต้องความไวเพราะว่าถ้าเขาเปิดมาได้เขาก็จะต้องเลือกไงเพราะเขาจะไม่รู้ไงว่าไหนแต้มเยอะ
อ๋อ หนึ่งสองสามเงียบกันเลยนะเงียบกันใหญ่เลย
โอ้ชิมาต่อแล้วค่ะ
อุ้ยใครใครก่อนอ่ะ
หนูยิ้มวางก่อน
ยิ้ม การโอ้ย
อุ้ย
พลาดไปนิดเดียว
หนูยิ้มชนะ
หนึ่งสองสาม
ครู
เย้
ดู เปิดอันเนี้ยใครพูดก่อน
ยิ้มต้อง ยิ้ม
หนูแย้ม
หยิบเลยนะหรือว่ายิ้มต้องยิ้มต้อง
ฮะ
แม่ปุ๋ย
วาง
อะไรอ่ะ
หนูแย้มขโมยบาทปะวไป
เฮ้ย
นี่แหละคือเหตุผลทำไมห้ามเปิดให้คนอื่นเห็น
เห็นป้ามีหกแต้มเลยเอาของฟ้า
โอ้โห
นั่นไง
โอ้ย
ครูใช้โทรศัพท์ แม่ปุ๋ยก่อนอันนี้แม่ปุ๋ยก่อน
เอ๊ะ
แม่ปุ๋ยแม่ปุ๋ยดูยิ้ม
ไม่รู้ ไม่ไม่เคยเห็นนะ
ไม่รู้
ด้วย
เออไม้หนูยิ้มอยู่ข้างล่างได้ไงดูสิ
อ๋องั้นก็แปลว่ายิ้มมาก่อน
พร้อมนะ
หนึ่งสองสาม
คูชีพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เย้ สอง เริ่ม
อันนี้ง่าย
อาปะจาปะจา
โอ๊ยทำไมใส่ไม่ได้เนี่ย
อาปะจา
คุณที่ทำสับค่ะ ใช่ไหมเนี่ย
โทษโอ๊ย
แม่ปุ๋ยได้ค่ะ หนึ่งสองสาม เอานะ ดุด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 
คูชีพร้อมเสิร์ฟแล้วครับเย้
โอ้ ย ใช่เหรอ
ใช่ละ
ดูกันดูกันอุ้ยอันนี้ได้ห้าแต้มเลยอ่ะ
เตรียมตัว เริ่ม
ว้าว ยากมาก
เฮ้ย
รู้ละรู้ละ
เฮ้ย
คุณชีพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
อุ้ยใช่ไหม
ใช่เหรอย้ำใช่เหรอ
วางวางพ่อบอมวางพ่อบอมวางทุกคนต้องวางแล้วก็เช็คดูอ่ะ
คูชีพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
โอ๊ยเร็ว
เย้ เฮ้ง่ายๆ easy หนึ่งสองเริ่ม
คุณชีพทำฉันค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไง เนื้อมีเบคอนหั่นมะเขือเทศ เออพันมะเขือเทศแล้วก็ พันกุ้งถูกต้อง
ถูกด้านด้วยนะ
หนึ่งสองสามนี่ ทุกคนเงียบมาก
โอ้ชีพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
โอ้ยหนูยิ้มเร็วอ่ะ
ป้าหยุดได้แล้ว
อุ้ยเยอะ
แม่ปุ๋ยรีบทำสิ
โอเค อืมอันนี้ก่อนนะ
อ่าปัจจาปัจจาชูชิบับจับนะครับ เขียวกุ้งพันมะเขือเทศเนื้อ เริ่ม คู่ชีพพับเสิร์ฟแล้วครับ เย้
มากันป้าเก่งจัง
เริ่ม
คุชชี่พร้อมเสิร์ฟค่ะ
ครูชีพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
เปิดเลย
ครูชี
แย้มมาแย้ม
เย็บ
เฮ้ยแย้มเตรียมมาเนี่ย
หนักละ มันไม่มีละ
จะเอาวันไหนล่ะ
จะเอาพ่อมอมอีกแล้วเหรอ เทม นี่นี่หนูแย้
ป้าเร็วสุด
เอาตรง
นี่หนูแย้มจะเลือกนะอ่ะเปิดให้ดูเดี๋ยวเลือกไหน
โอ้ย ขโมยห้าแต้มไปได้เลยอะคะแนนสูงด้วย
คะแนนสูงสุดของป้าป้าไม่มีของโต
ซ่อนไว้ข้างล่างซ่อนไว้ข้างล่าง
อะนะ
โห โอ้ my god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 
ทางหรอกคือฮ่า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 จูจีบอมสำหรับครับฮ่าฮ่าฮ่าคู่เชคู่เชพร้อมสอบแล้วจ้า
อืม เมื่อไหร่ร้านจะปิดเนี่ย
หกใบสุดท้ายอะ สักใบ สักใบในหกใบสุดท้ายนี่แหละ
ฮ่า
เฮ้
เตรียมตัว
ยิ้มชิวมากเลยตอนนี้
เริ่ม
อ่ะผิด
หัวเราะครูกันหัวเราะครูชูใจผมเสิร์ฟแล้วครับทำไมทำไมแต่ละคนไม่เสร็จสักที ดู
ทำไมเร็ว
พ่อบอมอ่ะชอบทำเสียงคูเรา ทำให้เราอ่ะใจเป๋ ทำให้เราใจอ่อนอ่ะ
เทคนิค
เขาโกงอ่ะ
พ่อบอมหัวเราะแบบวิ่งหน่อย อันเดียวไม่เสร็จ
น้ำตาไหล เขาโกงอ่ะเขาหัวเราะขู่เราอ่ะ
ไม่ได้โกงเลย เขาแค่หัวเราะเฉย
ใจเราก็เป๋ไปแล้ว
ถ้าป้าทำอีกป้าจะป้าถ้าป้าทำอีกป้าจะโดนโมคะ
ๆโอเค
เขาว่า ใจเราก็ตกใจ
มันตกใจอ่ะ
อ่ะเตรียมตัว
โอ๊ยปวดท้อง
เก่งต่อ
ดึง
ห้ามหัวเราะนะ
เริ่ม
หนูชี้พอ
ได้แต่อย่างเงี้ยคุยดูดิได้แต่ธรรมดาเลย
อุ้ยลืม เอานะ โอ๊
เอ้
ย
ยจบเก
ร้านปิดเรามานับแต้มกันนะคะอุ้ยเท่าไหร่เนี่ย
ม อุ้ย
สิบหกค่ะพอแม่ปุ๋ยสิบหก
โอเค สิบหก
โอ้ยแม่ปุ๋ยกับหนูยิ้มเท่ากันสิบหก
เอ๊ะมีใบเหมือนกันเลย ยิ้มมีนี้ยิ้มมี
ฮะ
นี้แต่ยิ้มก็มีนี้
เหมือนกันเลยคะแนนเท่ากัน
สิบยี่สิบ
เอา นั่นนับไม่ดีนั่น
ยี่สิบเก้าบวกอีกสามสามสิบสองลูกแต่ปาร์ตมีสามสิบหก
เฮ้ย
ไฟไฟ
อ่าสนุกมากๆเลยเป็นบอร์ดเกมสำหรับครอบคนในครอบครัวเลยนะเดี๋ยวเรากลับบ้านที่เชียงรายจะไปเล่นกับปู่กับย่าเนาะนี่
โอเค สนุกไหมเออรีบกินแล้วครับ
ต้องหาแน่
นี่เกมนี้นะคะแม่ปุ๋ยไม่ได้สปอนเซอร์นะคะเห็นว่าเออมันน่าสนุกก็เลยซื้อมาค่ะ
อ่าใครอยากได้กด
เราทำยังไงเร็วจังบอก
ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวเราจะน่าจะแปะลิงก์ให้ได้นะครับใครอยากได้คือกดใต้คลิปนี้ได้เลย
ค่ะ แม่ปุ๋ยอันแม่ปุ๋ยเสียเงินซื้อมาเองเลยสนุกใช่ไหมคะ
โอเค
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย